หยิบเอาเอาคนละอันกันเด้อมันสิบ่คู่กัน คนละอันอย่าญาติกันอย่าญาติกัน เฮาเฮาได้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคน บ่ญาติกันได้ทุกคน ใส่ถุงมาอันหนึ่งอันหนึ่ง
นี่พักเอาแล้วของ
เดี๋ยว เออใส่ถุงอันหนึ่ง
เอาแล้วของ
ใส่ถุงอันหนึ่งเอาเอาใส่ถุงลูก
ค่อยค่อย
เฮ็ดหยังสวน
พูนไปเสียหญ้า
เสียหญ้าสวน
แม่น
กับลูกสาว
แม่น
บาทมีหยังเอาไหมเพิ่น เอานี่ของเจ้าเบิดนี่เด้อเดี๋ยวเขาหาให้อีกเด้อ
ดูดูดูขอบใจขอบ
กล้วยสุกไปใส่บาท อยู่หน้ารถเดี๋ยวมาเนี่ย บ่มีอยู่หน้ารถสองอันเอามาให้เราเรามีลูกหน่อย โอ้นี่พอดีเลย มีมีกินบ่นี่
มี
มีอยู่ มีอยู่
อาหารปลาป้าหันใครแน่ให้แม่
อิหยังปลาปลาน่ะมันบ่มีเลย นี่เอาบ่มีกินบ่
นำ
เอาเบิดเอาเบิด
จะกินปลาไป
ปลา
อืม
บ่มีเลยบ่ได้แวะตลาดยามเช้าอันนี้ตลาดตะวันเด้
ขอบใจขอบใจลูกหลานเอ้ย
บ่มีแนวต้ม
มี
เออ มีลูกสาวจะกินแท้มีกินอยู่บ่มี
<laughs> กิน
กินเอาเอาเบิด
ใจขอบใจขอบใจ
ไปดิ เอาให้เจ้า
ขอบใจ
จ้ามันหลายบ่ปลูกมันหลายบ่
หลาย
เฮาเอาเครื่องให้แม่เจ้าแม่ได้ลบเมื่ออีกว่าซั่นเอามาเป็นเฮือนว่าซั่น
บ่ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงสิลบมาบ่
โดย
โอ้ เมื่อวานผมลงไปตะโอยฝนมันตกเพิ่นเอาอัน เฮอะไม้อัน ใบสาบเสือนี่เพิ่นจะเฮ็ดหลังคาแล้วผ้าใบให้เพิ่นเพิ่นเลยได้หลังคาใหม่ ดีบ่หลังคาใหม่
ดี
โอ้ยมันเหมาะสมกับคนงามอีหลี ฟังความเล่าออกบ่ ฟังออกบ่ ฟังออกอยู่ มื้อนี้มีหยังขาย แม่นหมดบ่นี่ โอ้ย
โอขาขี้
อันนี้มันบ่มีเบี้ยอันบ่
บ่มี
บ่เฮาอยากได้ไปปลูกหรือเอาในเอาหน่วยไปปลูกติดบ่
บ่ได้
เบี้ยมีมี
มีเบี้ยบ่
มีมี
อยู่ไสเฮาสิได้
พูดแล้วแถวป่าพูดแล้ว
เจ้าหามาไว้แหน่เฮาสิมาซื้อเอา
จักจักมือลูก
หลายมื้ออยู่นั่นแหละแต่ว่าจะหามาไว้โลด เฮือนเจะอยู่ไส
เพื่อนนี่
เออเดี๋ยวสิมาถามมาเด้อ ราคาเก่า เมื่อวานนี่ลุงซื้อไปลุงสิเว้าให้ฟังเด้อ มันส้ม
เอาเกมเจ้ามาเกมมาไงหยุดคือครม
เอาแจกมีก่อนมัด เหลือมีว่าหลาย ปั่นไปต้มเด้อ เอาบ่ฮู้สิพอกันบ่น้อย
ไรอ่อนนี่
ๆมีเด้อ
กันเริ่มเด้อ เบิดล่ะ เบิดเลย
หมดแล้ว โอ้ยบ่ได้กิน
ไปเกมเอิ่ม
เอาบัดเอามาเอานี่ถือเอานี่ เอานี่เนี่ยแดงๆนี่หนึ่งเอาแดงๆมีแดงๆอีกปะ แดงๆหวานๆมีมาหวาน
บ่มี
ชิมกันที
ๆหวานๆคือหนาคนขายน่ะมีมา
บ่มี
<laughs> บ่มี เอาบาทเอาตัวนี้อีกอันนึง ของผู้ใดนี่ หรือหรือขายน้ำกันบ่ ขายน้ำกัน
อันจะทะละ
เดือนอันกู
นั่นไหม
เออ
เอาอีกบาท
เอ็ดแล้วนะเราลองคงเลยสุดๆ
กล้วยเด้
สิบ
กล้วยก็สิบหนูเด้
สิบ
ว้ายมีแต่สิบเบิดทุกอย่างสิบตัวนี้
นี่เลยตัว
เออทุกอย่างสิบ เอาบาทกล้วย
ฉันเองเป็น
เป็นเท่าไหร่
สามสิบ
ติดหนี้ไว้
บอบอ ติดนี่
หยอก ซื้อหยังก็ซื้อหยัง
ซื้อเดือน
ผู้นี้เด้
ชื่อ นางน้อย
นางน้อยนางเดือน
อาด
นางหยังนี่
อาด
นางอาจ ใหญ่ขึ้นมาเป็นสาวเลยนี่งามเลยนี่ เฮ้ยเอาลุงให้ ถูกงามๆ ลุงให้เบิดเลยถูกงามๆนบนบบ่เอิ้นนบบ่
นบนบ
นบ เฮาเป็นชนเผ่าหยังลูก
เขา โอ้ย
เผ่าตะโอ้ย
เขาบรู
เผ่าบรู สูบกอกแล้วบ่ซ้ำนี่ สูบแล้วบ่ ใช้สันอาวุธเฮาคือบ่มี
เขาบรูมา
บ่ได้เอามา เอาให้กำลังใจเด้อชนะเด้อสิมาแวะเด้อพ่อเด้อ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวชนะลุงสิหาแนวมาให้แซ่บๆมามาแจกเด้อ
เออ
เออสิสิจื้อได้บ่
จือได้ได้
จื้อได้หม่องไหนย้อนล้อนี่บ่
เออรอ
นั่นคนหล่อนั่นคน
บ่มีแนวอีกบ่บัด เบิดล่ะ ซื้อมาครับนอนน้ำกัน คืนหนึ่งนอนกระบาดได้เวลาปล่อย ขึ้นสู่ธรรมชาติขอบคุณน้องเมย์น้ำเด้อซื้อซุปเปอร์แตงให้ เอาปล่อยเด้อ เขาคืนชีวิตให้เจ้าแล้ว ตัดขาบ่ได้ครับ สู่ชีวิตตัวต่อไปอย่าให้ไผจับได้ ปลาไผ่เด้อครับด่านนี้ ไป มีปลาไผ่มีจริงๆมันบ่มีมันบ่ต้องการน้ำดอกมันต้องการแค่ต้นไผ่หรือว่า มีแหล่งอาหารพวก เผือกพวกมันธรรมชาตินะครับปล่อยมันก็คงจะ สู่ชีวิตตามธรรมชาติสัญชาตญาณของมันล่ะไปเอาตัวรอดนะสิ่งมีชีวิตบนโลกต้องการคำว่าอิสรภาพ ทุกอย่างครับบ่มีไผ ต้องการถูกจองจำว่าสิเป็นสัตว์เป็นคนเป็นสิ่งมีชีวิตครับ ปล่อยมันคืนธรรมชาติให้มันสู่ชีวิต ให้มันดำรงชีวิตต่อไป ได้บุญน้ำกันครับขอบคุณน้องเม่น้ำเด้อนะครับสื่อซุปเปอร์แต่งให้ พอดีเลยได้ค่าโอน ไปะบัตรพอ เอฟ ซี นะครับแล้วมาหาขายยังมูนี่
ขายสินไหม
ฮะ
ขายสินไหม
มาใส่คักใส่แน่เถอะเยอะนี่
ฮะ
ว้า ตัว บัดห้าพ่อผู้สาวงามๆไอ้ายไปน้ำเน่ให้จังไหน มาสิมีหม่องนั่ง
โอ้ยขึ้นนี้เนี่ยบ่ยากบ่ยาก
โอ้ เอาหมานหมานค่ะหมาน
มานครับมานมาน
เลาะขายสินไหมนะครับแมนเบิดเลยพวกนะหมานหมานหมาน โอ้ย ผมกำลังเดินทางลงจากตะโอยนะครับมาพอ เอฟ ซี แล้วอยู่บ้านประดุ แล้วก็แวะข้างทางกำลังสีเอาแตง เจ้าเลยเดี๋ยวคอยจะจ่ายเงินให้
โอ้แต่ของฟรีแล้วนี่เนาะ
ปลูกเองบ่ ปลูกเอง
เออ
บ่ใส่สารเคมี
บ่แม่นนะถึงให้นะ
ปลูกให้
เออ
แตงให้
แดงสดแล้วนี่
เออ เอาจักถุง
ไปแน่สาม
สองเป็นหาทุ่ง
เป็นห้าถุง
ห้า
เออเดี๋ยวคอยจ่ายเงินให้ห้าถุงห้าสิบพัน ซื้อให้น้องเรา ถือว่าเราเป็น เอฟ ซี แล้วเราโชคดีนะมื้อนี้บ่ได้จ่ายค่าบักแตง
โชคดีมื้อนี้ขอบใจขอบใจ
โอ้ขี่รถเก๋งอย่างดีรถเก๋งมาได้เลยครับตะโอยนี่สบายสบาย ไปง่ายอยู่ว่ะรถเก๋ง
สบายอยู่ไปสบาย
สบายสบาย
มันเต็มถังเลยไปเลย
มันเต็มถังก็ไปได้ จ้าเจ้าซื้อว่าจังได
เจ้านี่
ผู้นั้นเด้นั่นซื้อหยังน่ะ
เถือที่ว่า
ที่ว่า อู้เอาสิเขาสิไปล่าหยังเขาสิไปยิงหยัง
นี่บุญมี <laughs> ชื่อบุญมีนี่
ไปไปยิงหยังกัน
นก
ยิงนกเขาเคยยิงถือกอยู่ว่ะ ใส่ใส่ยิงยิงแต่หูลูกนี่ยิงยิงถึงนี่นี่ยิงถึงนี่นี่ให้สิบพันนี่ยิงถึงบ่หูนี่ ยิงถึงหูนี่ให้สิบพันเด้อ
ยิงหูตึก
ถึกว่า
บ่ถึก
ซื้อหยังผู้นี่ซื้อหยังนี่
บุญมี
บุญมีผู้นี่เด้
แกบุญมี เวอ
วือ
ที่ว่า
<laughs> กินอยู่บ่ขนม
อยากกิน
อยากกินใส่ห่านขาอยู่ไส มีห่านขาอยู่อ่ะ บ่มีห่านขาบ่
มี เอาไอ้แม่งบ่มี
บ่มี
เอาไอ้แม่ง
เอาลุงสิให้สิบพัน เนับกันเงบเนับเขาจังได เขาจังไดเขาว่าจังได นบบ่
นก
จักสินะเขาเฮ็ดนะเขาวางได
เอานกไปยองกันนี่
เออสร้างภาพพจน์ที่ดี มันมีซาวนี่ เจ้าปั่นหมอนี่ได้อยู่บ่
ได้ได้
เฮ็ดแบบเดียวกันเฮ็ดแบบเดียวกันเนิบเนิบ
ตีแล้วขอบใจ
เออปั่นน้องน้ำในเด้อ ซื้อขนมให้เพิ่นน้ำในเด้อ
โอ้ยบ่แม่นเน็ตไอดอลบ่เนาะนี่เนาะ
ขนมกับ ขนมกับบ่มี จะมีมีบ่บ้านเฮาบักขาม เอาวะนี่ เอาเป็นของเจ้า
ให้เงินตี
หอยมีบ่หอย
บ่มี
เป็นของเจ้า เออ ใส่ร้านค้าบ่มีร้านขนมบ่ อันนี้เด้
นี่ละเจ้าให้เงินน้องค่อยนี่นะ
อันนี้เอื้อยวะอันนี้น้องบ่
เออ
หมาเจ้าบ่
อยากชื่อยานี่เบิ่งนี่เจ็บนี่
เป็นหยังเพิ่นเป็นหยัง
นี่
เป็นหยังลูกรถล่ม
เอออืม
รถล่มบ่
อืม
เป็นแป้วแน่นะมันเป็นตุ่ม
เป็นรถล่ม
โบ
เป็นเป็นตุ่มบ่
อืมช่วยเหลือกัน
โอ้เป็นตุ่ม ซื้อยา
นี่ลูกค่อยนี่หลักเจ็บนี่
อาลุงให้ จะซื้อหยังจะซื้อหยัง
ซื้อมีอัน
ซื้อมี่เพิ่นเว้าความลาวเป็นบ่
เป็น
บ่เพิ่นเฮียนอยู่บ่
เฮียน
พักเนาะช่วงนี้เนาะ
อืม
เป็นหยังเกาะลูกเป็นหยังเกาะเปียๆนี่เขาเอิ้นหยัง
เป็นเป็นแป้วเป็นตุ่ม
เป็นตุ่ม ลุงให้ เนิบเคยเนี่ยเฮ
เอ้าตายน่ะ
จ้าลุงให้เด้อ
ขอบใจ
เออ มันหน่อยแล้วมันไงล่ะบาด
พอดีให้เบิ่งล่ะ
ของลูกเจ้า
ซ้ำซ้ำกัน
เอาขอบใจ
สุดสุดงามสุดงาม เจ้าว่าต้องใส่เจ้างามอยู่แล้วให้แต่ลูกใส่ <laughs> บ่มีอีกว่าบาด
ก็ได้ตัวถุงหนึ่ง
เอามาเบิ่งนี่รุ่นนี้วะ
เจ้าให้เอาเงินห้าลูกข่อยนี่น้อยๆนี่ให้เงินสิบพัน
ฮะ
สิบชาวพันช่วยเหลือกันเอาขอบใจ
เสื้อขนม จ้า
เอาขอบใจหมอ
ลุงให้ นับเฮ็ดจังได
นบนบ
รจนา
รจนา
มีปะตัวน้อย
นี่ปานี่หั่น
ๆน้อยๆมาลูก
อันนี้กางเกงนั่น
กางเกง
โอเค
ปะเนี่ยไหม
นี่นี่ปานี่นี่
เฮ็ดจังไดเอา
เฮ็ดแนวนี้ ขอบใจ
ลานลาน
จาน
ลานค่อยมา
เท่าไหร่ใช่วะนี่ โอ้ใหญ่เลยวะนี่ มาละผู้นั้นได้เยอะผู้ใหญ่ๆอะลามา
ยินก็ดูแล้วมีอักษร เดินเดินดิลานค่อยมา
ของเจ้าเด้อ เฮ้อแห่งมาหลายวันมันสิพ่อ ผู้ใหญ่แล้ววะนี่
น่ารักควายอีกแล้ว
เจ้าใส่ได้อยู่บ่
ได้
อ๋อให้เจ้าไป
ขอบใจขอบใจ
ใส่บ่ได้ โอ้สิงามเด้อบัดนี้ ขอบคุณผู้เพิ่นฝากเสื้อมานำเด้อเฮาสิหาแนวมาต้อนใหม่
เออเออเออ
ตอนมาน่ะเฮาหลายอยู่ตอนนี้มันสิเมื่อล่ะ
เนาะ
มันจ่อยแจกมาแต่พูนสุดทางเลยนะ เดี๋ยวสิแวะมาใหม่เด้อมื้อหน้าเด้อ
เออ
มีหยังแซ่บๆบ้านเจ้า บักซีดาก็มีเนาะนั่นโอ้บักซีดาพื้นเมือง
ลองกินเบิ่ง
เพิ่นก็เฮ็ดหัวเฮ็ดหยังดีนะครับเฮือนซ่านขออนุญาตเบิ่งจักหน่อยหนึงเห็นบักต้นบักซีดา มันหน่วยใหญ่อยู่ต้นเนี่ย ป้าดนี่มันหน่วยสุกมัน เขาเขาบ่ค่อยกินบ่อยากว่ะ
โอ้ย
ซ้ำนี่กินแล้วบ่นี่
อ่า
หน่วยใหญ่เด้อแล้วก็บักซีดาพื้นบ้านธรรมชาติน่ะไปเป็นห่มเป็นเงาแล้วก็หน่วยก็หลายนำเด้อพุ่นล่ะโอ้ยมันเป็นเบิดปีว่ะ
เออ
เป็นเบิดปี บักซีดาพื้นเมืองเด้อครับ เพิ่นว่ามันสม อ่ะ สมอีดี ต้องกินกับแก้ว อ้า สมคือกินบักม่วงนี่ อืมบักสีดา เอาหน่วยไปกาเบิ่ง สาร มีตีน โอ้งามพ่ายไปไสนี่คนถามเลยล่ะคืองามแท้กะตา สารใหม่ๆเลย ผู้ใดอยากได้คอมเมนต์มาเด้อกะตา บ่มีไผมาขายเอาเด้อ มีคนมาขายอยู่บ่ อันเท่าใดลูก ฮะ เอาคือติดป้ายไว้แสนหนึ่งคือขายแสนห้า ฮะ แสนหนึ่ง มามามาเอาเงินมาเอาเงิน เอาเอาคือไฮไลท์แต่แม่จะไปใส่ บ่อยู่บ่ โอ้ยขนมลุงกับเบิดเว้ย ขนมกับเบิดร้านค้าเพิ่นบ่เปิดบ่ สิเลี้ยงขนมนี่ โอ้บ่กินได้ละค่าตะเลน สิกินอยู่บ่ขนม เขาบ่เปิดเนี่ย ลุงเบิดแล้วขนมก็บ่ซื้อร้านค้า เขาเปิดอยู่บ่ร้านค้า เฮ้ยเขาปิดไปบ่ อันเท่าใดพ่อ ทั้งบุญกับของเจ้าอยู่บ่
บ่แม่น
คนละเจ้าเนาะ
เจ้าของนะ
โอ้ยมาถามหน่อยหน่อยนึง อันนี้เขาเอิ้นว่าไม้ไผ่หรืออีหยัง
โอ้ย
มันไม้ไผ่อยู่บ่
ตักไผ่ดิคัก มันแห้ง
ติวติวไม้ไผ่บ่
ไม่เหี้ยไม่ ไม่ชอด
ไม่สอดไม่พุ่ง
เออ
กับหวาย
วาย
สองอย่างเลย
จับ
อยู่ในนี่มีแต่หวายกับไม้
เออ
บ่มีเสือก
อืม
เออของพ่อสองอันเลยบ่
เจ้าเจ้า
เจ้าเจ้าเอามาเบิดเลยมีอีกอยู่บ่อยู่เฮือน
มี
ไปเอามาอีก
จักหน่วย
มีจักหน่วย
หาหน่วย
เอามาเบิด เหมา <laughs> ซื้อหาหน่วยเด้อผู้ใดอยากได้นำ ทักมาก็แล้วกันครับ งามงามกระตา เอาขายแสนหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาท ก็สิไปแพงอยู่ค่าส่งเด้อ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบบาท งามอยู่ของเพิ่นอยู่เด้อ เดี๋ยวถ้าส้มพ่อเพิ่นเอามาอีก เฮ้อร้านขนมเปิดละบาทเฮาสิบ่ได้ซื้อขนมบ่ ใส่พยาขนมยกมือ โอ้ฟังความลาวเข้าใจอยู่เว้ยยกมือเบิดเลย พ่อใหญ่เราไปเอากระตามาเพิ่ม โอ้มีอันน้อยนำ
น้อยตัวเดียว
นี่ นี่โอ้น้อยนี่คือตะแพงแท้เท่าไหร่นี่
หกสิบ
ฮะ
หกสิบ
ตัวน้อยนี่หกสิบ
อืม
โอ้งามอันใหญ่นี่
งาม
อันละแสน
เออ
โอ้ เฮ็ดงามเนาะ
งามเลย
โอ้อันนี้น้อยนี่งามแฮงเด้อ บ่แพงนำ อันใหญ่ก็บ่ถือว่าแพงดอกไปใส่ได้หลายขึ้นแข็งแกร่ง ของใหม่หมดเลยบ่ทันได้ใส่
เนี่ยบ่ได้ใช้
โอ้ เป็นเท่าไหร่รวมหมดอีหยังน่ะ
กอก
กอกบ่เลยเอาเป็นเท่าไหร่รวมหมด
อ่า สี่แสนหก
สี่แสนหก
เจ้าเจ้า
ไล่เงินถึกนำ เออเอาบัตรเอาไปใส่รถเด้อสาม สี่ ห้า แล้วมีทอนนำเด้อโอ้ย ถ้าผู้ใดอยากอุดหนุนสนับสนุนฝีมือพ่อเราก็ทักมาเด้อ เดี๋ยวสิมาอันสื่อพ่อ ไปกันต่อ นะเออให้กำลังใจ เฮ็ดไว้เด้อได้สิมาซื้อเอาเด้อ
เจ้าเจ้า
เจ้าเจ้าอีกเจ้าหนึ่งครับที่ขายกระตาแต่ว่าเจ้าของบ่อยู่ เอาเลย แต่ว่าห้องเพิ่นนี่ขอบ หวายหวายหวายเบิดอยู่อันหน่อยเด้ออันหน่อยเราเอาหินใส่พร้อมบ่ให้มันปลิวขอบสิเป็นเสือกอันพลาสติก อ่ะนะก็งามอีกแบบหนึ่งครับงามอีกแบบหนึ่ง งามอีกแบบหนึ่งเด้อแต่ว่าน้อยซ้ำกันเลย รุ่นน้อย สวยงามดีอยู่ ขอบเป็นสีอันเท่าไหร่ลูก บ่มีแบบว่าเอาหวายเห็ดบ่มีสีบ่มีบ่มีบ่มีแต่แบบนี้บ่ โอ้ มีอยู่สามอันมีสามอันเท่านี้บ่ มีอีกบ่ มีอีกบ่ มีแค่นี้ เหลืออยู่สามอัน เพิ่นก็หูความลาวบ่หอนหูแน่ลุงซื้อซอย เอาขี้หินออกลุงบ่เอาขี้หินเด้อ งามอยู่เด้อเราเห็ดแต่ว่าข้างในมันเป็นขอบ ก็ถือว่าสวยงามเด้อครับสวยงามขอบอันเป็น เสือกพลาสติกแต่ว่าก็เฮ็ดที่งาม สารงามมีตีนมีขา ราคาก็ถือว่าบ่ถือว่าแพงกับงานฝีมือครับ เป็นเท่าไหร่สามอัน หกสามสิบแปดสองแสนแปด หกสามสิบแปดแสนแปด ลุงให้สองแสน ได้ปะ เออเติมให้ บ่มีอีกบ่ หมดแล้ว คุณแม่ลูกซีซีใบเทาเด้อครับเพิ่นฝากเสือมาโอ้หลายสุดแจกมาสุดท้ายสุดท้ายแล้วนี่
แดงแดงใส่ได้
ผู้หญิงผู้ใหญ่ๆแน่
ผู้ใหญ่แน่
ให้ผู้นี้เอา นับเป็นยังว่านับ ใครจังเหรอเขาเอิ้นจังเหรอนี่นบบ่
อานับปลาเบีย
พื้อเบิ่งใส่ได้บ่
ตัวใหญ่กันผู้หญิงคือกัน
ใหญ่คือกันผู้หญิง เออนี่ได้อยู่นี่นับ
ผู้หญิงกับผู้ชายใส่อะไรกัน
ผู้หญิงหรือผู้ชายใส่ได้คือกัน
เสื้อกางเกงใส่ขา
คนบอกว่าตัวใหญ่ผู้ใหญ่นี่ได้ยังมั้งนี่ผู้อุ้มน้องนี่
เดาว่าเอ้าขอบใจ
เออได้เยอะเอา
ผู้นี้นายใส่ได้
บ่คบกันเด้อ อันนี้ผู้ใด
ใส่กระไรอยู่หรอมั้ง
ผู้นี้ป่ะ นี่เด้
ตัวนี้ถ้าเราหูอยู่
เด็กน้อยผู้หญิงคนใดเด็กน้อยผู้หญิงเอาผู้ไห้นั่นเอา ไห้งางๆนี่
อ่านี่ก็ได้
ใส่ได้บ่
ผู้หญิงคือกัน
โอ้ยคืองามแท้ ผู้หญิงบ่เด็กน้อยบ่ เจ้าเด้อ
เด็กโตเด็กโตผู้หญิง
ผู้หญิงผู้ใหญ่ๆ ผู้ใหญ่ๆ นี่เด้ นบ อ่ะให้รถ
ผู้หญิง
เด็กหน่อยผู้หญิง
นี่เด็กผู้หญิง
นับนับ
เอาดู
เอาเอารถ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 
เด็กโต
เบิดเลยเลยมันมีแค่นี้ ผู้ชายเลย ของผู้ชาย ผู้ชายใหญ่
นอนแล้วมาอยู่นอนรอ
ๆคือเป็นสีชมพูอ่ะ
ผู้หญิงแล้วนะ
ผู้ชายผู้ใส่ว่าสีชมพู ให้ผู้ใดเนาะ
นอนนอน
มันผู้ใหญ่มันใหญ่ ให้นี่กันแล้วกันนะ จ้าใส่ได้ว่าพื้เบิ่งกันนะพื้เบิ่ง เปิดเบิ่งเปิดบ่เฮิรนเปิดบ่ เปิดเบิ่งเปิดเบิ่งเปิดโซ่เปิดโซ่
ไม่บุเลยเลย ไร
ว้ายมันน้อยแท้ ใส่ได้บ่ลูกหล่ะ ได้บ่ได้บ่นี่ ได้บ่
เอาอีกเลยนะ
บ่ได้ให้น้องเด้อเอาให้เพิ่นนั่นล่ะเป็นของเพิ่นนะ บ่ได้ให้น้อง สีชมพูกหล่าผู้ชนะได้จะมาให้ไหม แจกเลยจะแจกเลย เป็นเท่าไหร่ เออเป็นเท่าไหร่รายเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาคนละอันเอาหยิบเอาคนละอันเอาอันเดียวเด้อหยิบเอาเลย อย่าญาติกันอย่าญาติกันเอาหยิบเอาคนละอัน หยิบเอาเอาคนละอันกันเด้อมันจะมาคู่กันคนละอัน อย่าญาติกันอย่าญาติกัน เฮาเฮาได้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคน บ่ญาติกันได้ทุกคน บ่ญาติเด้อได้ทุกคนเฮาจะได้ทุกคนเด้อ เออบ่ญาติกันแต่ว่าได้ทุกคน โอเค เอาผู้ใดผู้ใดวันไหนมาเอาได้ทุกคนได้ทุกคน เอาเอ้ยแจกเขาเนี่ยให้เขาทุกให้ทุกคนเด้อไม่ได้ผู้ทุกคน มามาผู้ใด เอาบาทแจกก็ได้ คุณ ผู้ใดได้หนึ่งนะเอาสองก็ได้เอาได้สองก็ได้ เลี้ยงขนมเด็กหน่อยนะครับเพิ่นเล่นอยู่นี่อีตนเพิ่น ซื้อขนมปั่นแบ่งน้ำใจให้เด็กๆนะครับ ผู้ละห่อละสองห่อสามห่อครับ ผู้เล็กผู้หน่อยเด็กหน่อยเด็กโต ให้ทั้งผีน้ำเด้อทั้งผีน้ำเด้อ มามามาผู้ใดเจ้าอีกมา ได้ได้แล้วว่าไผบ่ทันได้
ไปทางไหนแน่
ไผบ่ทันได้แน่ ปันปันผู้ใหญ่กับปันผู้ใหญ่ก็เอา ผู้ใหญ่ก็อยากกินคือกัน ได้แล้วบ่ล่ะ ได้แล้ว เสื้อผ้าก็ยังขาดแคลนหลายเด้อครับผู้ใดอยากซอยเสื้อผ้าเสื้อผ้าใหม่ผู้ชายเด็กหน่อยเด็กหน่อยได้หมดแล้วเนาะได้หมดพอดีพอดีเงินข่อยกับหมดพอดี ใจเด้อเด้อเก่าที่เดิมนะครับวนกำลังลงเมื่อย่าวเหยียดเหลียดครับเขาแถวหรูหราสง่างามหน่อไม้อันนี้สั้นสองสั้นแรกหน่อไม้หน่อไม้จะมาใหม่ๆตัวนี้โอ้ยยังใหม่ๆอยู่ไปบุกมามาหลอกปอกแปกปาดโธ่ยังเปียกๆอยู่เท่าไรของเจ้าใส่ถุงเอาซื้อซอยใหม่ๆมันยอใหญ่โพดเอานี่น้อยๆนี่ขีดต้มได้หลายนี่หนึ่งเออหนูไปใส่ถุงมาสอง
เอาแล้วซอยคอยเน่เลย เอาแล้วซอยเลย
ผู้ใดคือไห้แท้เอาอ่อนกว่านี้มีบ่เอาอ่อนกว่านี้อ่อนกว่าเจ้านี่อีกมีบ่อ่อนๆ
เอาละตีละตีนะโอ
ใส่ของเจ้ามีตัวใดเนี่ย
นี่ คอยอันนึงเลยจะช่วยเลย
โอ้ยมีแต่ขี้ตมเอาใส่ถุงมาลูก
นี่ตัว
เออเอานี่อันหนึ่งเอา
เราเอาปลาทอมเลย
สิบคือกันบ่แต่จักถุงละบาท
บ่มีแล้วบ่มี เอาละซอยคอยนี่เลย
ใส่ถุงมา
เอาแล้วคอยทุ่งหนึงเลย
เดี๋ยวเขามีเขามีซื้อแค่สิบสิบถุงเท่านั้นเดี๋ยวนับก่อนน้ำไม่ยังนี่ลูก
คอยทุ่งหนึงเลย
เออเอาใส่ถุงมาซื้อซอยเพิ่นไปหามา
นี่แล้วบ่ช่วยอันนี้ยังแม่
เดี๋ยวซอยเด็กน้อยก่อนผู้เฒ่าจะเฝ้าหาย
เข้ากันหนาวนี่จะเบิ่งนี่
หาย
นี่แหละอ่อน
ซื้อเด็กซอยเด็กน้อยก่อนเอามาถุงหนึ่งของเจ้าน่ะ
เอาไว้แล้วคอยชามหนึงเลย
ได้สักถุงละ
ใช้ตัวไหน
เดี๋ยวผู้ใดใส่ถุงแล้วมาว่างนี้หนึ่งสองมาวางลูกเอามาวางสาม
มัดไว้นะ
สี่สี่แล้วห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้ว
เจ็ด แปดเก้าเบิดแล้วเต็มโควต้าแล้วไปหามาใหม่ๆเลยครับข้าวเช้าจะได้กินบ่ทันได้กินปั้นเช้าแล้วบ่นี่ยัง วางนี่ วางนี่ถุงละพัด สาม
สิบแล้ว
สิบแล้ว สิบแล้ว สิบแล้วบ่
สิบแล้ว
สิบแล้วเต็มโควต้าเราจะมาสวย
เอาเลยซื้อซอย
เอาเลยของร้านน้อยๆ
เอาละซื้อซอยของคอยมาซ้ำหนึ่ง เอา
มันแก่แล้วเดี๋ยวนี้
มีอ่อนอยู่อ่อนก็มี
อ่อนๆกว่าเจ้าบ่มีบ่ ขึ้นรถซอยบ่โอ้ยเก่ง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  บาทบ่มีกระสอบบ่
เอาอันนี้ มี นี่ละอ่อนๆเอาซื้อซอย
เดี๋ยวเงินเฮาสิบ่พอนี่ เฮาซื้อจนเบิดแล้วนี่ เดี๋ยวแต่หำแล้วนี่
ผัดเลย
เอา
ซื้อซอยเอา
เดี๋ยวนับเงินให้เขาเจ้าก่อน
ใส่ถุงเอาไว้
จักการบัตร สิบ เดี๋ยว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  เท่าไหร่เงินกันเด้อ นับนับมันพอแสนบ่
นี่ขาดเลย
ขาดนะ เท่าไหร่ลูก เอาขึ้นมาเบิดเอานี่ไปปันกันนี่ ปันกันนี่ป่ะนี่ สิบเด้อน่ะสิบอันเด้อปันอันเด้อ เออบัดนี้ เออบ่ฮู้จะคุยกันเอาเองละไป คุยกันเอาเองละไป เอา ไล่ได้แล้วบ่ลง ลงตัวแล้วบ่ลงตัวแล้วบ่ บ่ถ้าบ่ได้เสีย บ่ได้เสียลงมาคืน ใส่ถุงมาอันนึงอันนึง
นี่พักเอาแล้ว
เดี๋ยว
นี่แน่ละ
เออใส่ถุงอันนึง
เอาแล้ว
ใส่ถุงอันนึงเอาเอาใส่ถุงลูก
คอยคอยคอย ซ้ำหนึ่ง
ซื้อซอยเด็กน้อย
เอาคอยนี่ซ้ำหนึ่ง
บ่บ่ผู้ใหญ่บ่ซื้อ ซื้อแต่เด็กน้อย
เอาละนี่ของคอย
เดี๋ยวเงินเราสิบ่พอเดี๋ยวเงินเราสิบ่พอเขามีอยู่แค่นี้เบิดแล้ว สิบบ่ ยี่สิบ สามสิบ
เอาเลยของคอย
อ่าอ่าเหลืออันหนึ่งสี่สิบไปมีเงินขาดด้วยจอนบ่เบาเงินขาด
ของอีน้อยๆนี่
เอา สี่สิบ
นี่ละเอาอีกละ
ใช้เมื่อกี้นี่สองคนปันกัน อ้าวจะปันกันสองคน สี่ถุง บาททั้งนี้อีกบาท
นี่ละช่วย
หนึ่ง
เอาละของเล็กน้อย
มาพี่ลูก สอง
คอยไปชมหันใจ
สาม สี่ ครบ
ตั้งใจช่วยเด็กน้อยนี่เอา
มาลูกอีกอันหนึ่งมา
เอา
มามา
นี่ละก็ช่วยเล็กน้อย
ใช้เด็กน้อย
นี่เล็กน้อย
น้อยยังได้ไงเดี๋ยวนี้ เอาอันหนึ่ง เอ็ด
ขอบใจ
ใส่ได้แล้วบ่ เต้นให้เบิ่งที่เต้นให้เบิ่ง หมดแล้วบ่ หมดแล้วบ่ โอ้ยจะคือเอา
นี่นี่
มันมีแต่นอเท่าๆมันแก่แล้วจะคือเอาอ่อนๆคือเจ้าออกมา ฮะ พอแล้วลุงบ่มีเงินซื้อ ลุงบ่มีเงินซื้ออย่าขายเก่งหลายบ่มีเงินซื้อ
นี่นะ ข้อยบ่มีดอกไม้นะ
หลายวันไหนน่ะ
สามสิบ
ก็บ่มีเงินซื้อ
ขอบใจ
ให้ติป ยังก็ลืมล่ะ บ้านยังก็
ขอบใจเด้อ
บ้านยังก็
บ้านปลา
มาบางคันนี่ขึ้นมาก็แจกขนมเดี๋ยวจะนาจะหาแนวมาแจกเด็กหน่อยหลายอีดีนะครับผู้ใดอยากสนับสนุนก็ส่งมาเด้อขนม เงินบ่เอาเด้อเงินบ่เอาส่งแต่ขนมกลับมา ผู้ใดอยากอยากได้หยังอยากได้หยัง
อยากได้ขนมอยากได้ส่งเสื้อ
ส่งเสื้อ บ่มีใส่ซะบ่เดี๋ยวนี้ อยากได้ส่งเสื้อ ผู้ใดมีส่งเสื้อก็ส่งมา ปั้นเศร้าแล้ววะนี่ เอาให้เจ้า เอาให้เจ้า รถฮุนไดมันสตาร์ทบ่ติดเลยครับอยากกระตุกให้เพิ่นอยู่มันจะมีแม่เฒ่ามีเด็กน้อยฮ้อน ให้ให้ลองมึงในเด้อบาทหนึ่งเด้อ ฮ้อนบ่ ฮ้อนได้ให้ลุงลองเด้อบาทหนึ่งเด้อ ติดแล้วเด้อครับ อะเด้อ เราฮ้อน ดีใจอยู่วะ ดีใจอยู่โอ้ยเอาไป